สวัสดีครับพี่น้อง จัก2 โมงแล้วครับวันนี้ ดอกทะยูงครับ เห็นตัวผึ้งตอมอยู่ แยกแยะ ออก พอออกอยู่ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มเลยแมงอะไร ก็มีมิ้ม แล้วก็ผึ้งหลวง ท่านน่ะลงด้วยหรือเปล่า สูง นั่นโอ้ มันสายแล้ววุ่นวายเลย ตัวน้องแมงมันออกมามาก ตอม ไม่นิ่งครับ ดอกทะยูงมองยาก จะลองดูสักครู่ครับแล้วลองซูมดูไม่รู้เห็นตัวผึ้งหรือเปล่า พอมองออกอยู่นะเดี๋ยวลองซูมดูครับ จะกับตัวอะไรต่อตัวอะไรเต็มเลย แต่ก็พอแยกแยะออกอยู่ ตัวผึ้ง บินกันวุ่นวายเลย ตัวผึ้งมิ่มแมงอะไรสาดเลย เห็น ทิศทางเหรอครับบินไปนี่ แล้วก็โค้งเข้าป่า ชัวร์เลย ลองตามดู มัวแต่มอง ตัว ตอมดอกทะยูงนี่มิ่มครับ ต่ำๆเลย ดอกทะยูงอยู่ด้านบน มีไหมอยู่ต่ำป่ะ เกือบคิดติเกือบเหยียบ เอ้า โอ้หัวหน้าแม่ โอ้ รังเป็นไงเนี่ยเฮ้ยรังสวยหรือเปล่า รังสวยก็เอาเด้อ แก่โอ้แก่ ดอกทะยูง งัดรังไหวหรือเป็นไง เฮ้ย จะลองมัดดู ไม่เอาลังเอาแต่หัวหน้า เอาแต่น้ำ สวยอยู่ เป็นรังผึ้งเลยพี่น้องโอ้ยอยู่ไม่ไกลจากดอกทะยูงสับ โอ้นึกว่าจะอยู่ป่าลึกใหญ่ อยู่ข้างทางนี่ครับมองไปนี่ก็เห็นทางเลย อีรัง โอ้โหรังสวยๆเลยครับ โอ้ยอยู่อย่างนี้เลยที่จะอยู่ ขึ้นได้อยู่นะ มากอกลื่นน้อยละ เดี๋ยวจะซูมครับ รังสวยเลยล่ะ อ้าว โอ้เจอง่ายๆจะไป บางวันหาครึ่งวันยังไม่เจอ สวยเลยรัง ยอมีน้ำอยู่นะ เพิ่งมิมยังมีน้ำเลย จักกี้ <laughs> ภาษาโคราชวลคำ เมื่อจักกี้ อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับทำครบเตรียมอุปกรณ์ อีกสักครู่ อ่ะครบเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาไม้ผัด เดี๋ยวถอยมา นักหลุด หักไปดิ เอ้ย จะหักโม เอา ใช้ได้ โหลดเข้าไปนั่นละ เดี๋ยวค่อยจุดนะครบ อึ๊บ กินนี่ก่อน นั่นละ ครบเลย อยู่ไกลๆ เกือบมองไม่เห็น ใบไม้มันหนานะหนานี่ ที่จะ ทีละ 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 นี่ โอ้ น้ำ ฮะ มันสวยเลย มันหลัง จะสวยนะ สวยไหมเนาะ เฮ้ยหลังสวยนี่วะ เฮ้ย ฮะ ใกล้ๆ โอ้หนาว โอ้ สวยไปล่ะ รังอะยะเลย สวย น้ำ น้ำก็สวย ว้า อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้โดน ควันดึงไหมนะ ใหม่เหอะเดี๋ยวจะตอดมือ โอ้ยสวยขึ้นมาที่ขาวด้วย ล่าง เต็มอายะ เต็มพอดีโอ้สวยฟุกเฉยเนี่ย อ่ะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ ลุยเลยลุยเลยสวยสวย เชือก โอ้ยฟุกเฉยเลย ไก่กระโดดมา ทุ่งใหม่ครับพี่น้องมึงทุ่งใหม่กลับมาแล้วสวยๆเลย กลับมาแบบสวยๆดอกทะยูง สวย สวย ดอกทะยูง โอ้ ฟักทองก็มีทะยูงก็มีเอา วางไว้ข้างบน ให้หมด ออกไป เอาเดี๋ยวนี้ ยังมีเกสรอยู่ อย่าให้ปนเด็ดขาดเลย ฤดูนี้ มาแล้ว โอ้พุดถุงพอดี โอ้ยสวย สวย ดอกทะยู สวยเลย ลังขอครับพี่น้องสวย สวยเปรี้ย ตอน ประมาณ2 โลครึ่ง ชิ้น 2 ชิ้นอ่ะ สวย โยงลง เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับปาดเรียบร้อย ตัวบินสาดเลย โยงลงครับ ไปลงกันเลย สวยๆเลยล่ะ ไปลง โอ้ยพี่น้อง มีงานเร่งด่วนมากครับพี่น้อง ก็เลยได้รังเดียว ก็ว่าจะหามิมหรือว่าหาผึ้งอีกทิศทางหนึ่งเลยครับ ทีมงานโทรมาอุ้ยแต่นานก็ไม่โทรมาเนาะ ทีมงานจะไปจอหอกันครับไปตั้งนางลานเอาไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะตั้งนางลานตีผึ้ง สวยๆเลยครับทั้งมิมก็ไม่ได้ท้ายแล้วครับช่วงนี้ รังก็สวยๆ มิมก็ว่าจะเก็บให้พอกล่องก็น่าจะได้สักกล่องหนึ่งครับกระแสตอบรับดีมากเลยคลิปก่อน มันไม่พอกัน ส่งแต่ก่อนหัวน้ำ เกสร ออกกี่อย่างเถอะเกสร นี่ขนาดกินเมื่อกี้ยังมีเปรี้ยวเลยครับพี่น้อง ต้องแช่เย็นตลอด มีมันๆหวานๆดอกเปรี้ยว ดอกประพา ดอกชงโค ทะยูง แล้วก็ ฝักทองโอ้เตอะนางเลยเอ้าเจ้าก็อะไร เปรี้ยวเลย น้ำตามตัวดอกทะยูง ท้องโลไม่ขาดครับพี่น้องสวยเลย ขายเป็นก้อนได้ครับพี่น้องมีสั่งเป็นก้อนอยู่สั่งหรือเปล่า เดี๋ยวจะถักไปครับเป็นขวดก็มีเป็นก้อนก็มีนั่นแหละ ก้อนสวยดีอยู่ ผมต้องแยกคลิป ผมต้องแยกคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับพี่น้องก็ได้มิมสองรางถ่ายรางเดียวก็ต้นมัน เกือบเหยียบ รังสวยๆเลย รังผึ่งนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากดอกทะยูงครับพี่น้อง แต่ว่าตัวไม่ตอมหน่อย หรือว่าดอกทะยูงเป็นแบบนี้เองก็ไม่รู้ ตอมแค่ไม่กี่ตัวกับเห็นบินมาแม่เดียวชัวร์นะแม่เดียว ส่วนมากจะมี แมงอย่างอื่นด้วยเราก็เลยมองยาก ตอมดอกทะยูง ดอกทะยูงก็ข้างทางนั่นแหละครับ แล้วผึ้งก็อยู่ข้างทาง จะ พอ50 เมตรอะไร ไม่น่าพอ50 เมตรครับใกล้ๆ น่าจะตอมหลุม อ่ะพอครับพี่น้องคลิปนี้ก็มิมสองผึ่งหนึ่งหัวหน้าเปี๊ยะสวยๆลังสวยๆผึ่งนะอ่ะพอครับพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานจะรอนาน แต่นานก็ไม่โทรมาเมื่อวานก็ไม่โทรมา ขอว่าจักหน่อยเถอะ คลิป เถียงว่าจะไปจอหอกับคลิป ตั้งนางลานกันมันต้องมีผู้ช่วยก็ต้องไปช่วยเขาเขายังช่วยเราเนาะ ที่เขายังช่วยเราไป เจอกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ